เราจะหาคนในช่วงกลางคืนนะครับ
Tracking
ใช่เราก็จะดูใช้กล้องอินฟราเรดดูแล้วก็ใส่พวกค่าอุณหภูมิไว้อุณหภูมิของมนุษย์ก็ประมาณ
อ๋อ
30 38 อย่างนี้มันจะไม่เท่ากับบรรยากาศอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะใกล้เคียงเราก็จะมาใส่ตัวเลขเข้าไปเช่น38นี้หรือเลือก
อืม
template สีก็ได้เอาไหนที่เราแบบมองเห็นชัดเจน มันก็จะ alert ขึ้นมา
อ่า
ถ้าถึงตรงเนี้ยถ้าสมมติมัน detect เจออุณหภูมิที่มันต้องการเนี่ยปุ๊บที่เราสนใจมันก็จะ detect แล้วก็ alarm ขึ้นมาให้เรา
อืม
ดูทันทีแล้วก็
ไอ้นี่เปลี่ยนอุณหภูมิ alarm ตรงไหนนะ
นี่ตรงนี้พี่กดขึ้นมาใช่ครับตรง
อ๋อ
thermal setting
เออ
นี่ตรงนี้
ไอตัวที่เป็น ทุกแบบที่มันมีให้เลือกใช้น่ะมันไม่มีความเพี้ยนถูกไหมก็คือได้ค่าเท่ากัน
เนี่ย ได้ค่าเท่ากัน
แต่แค่ได้เปลี่ยนมุมมองว่าใครถนัดแบบไหนเหมือน Google Map อย่างเงี้ยแบบดาวเทียมแบบ
ใช่ ใช่ใช่
จราจรอย่างเงี้ยต่างกัน
ใช่ ก็คือไอ้จริงๆมันก็มีหลักการของมันอยู่ว่าใช้กับงานแบบไหน
อ่า
แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นคนมอนิเตอร์เห็นอุณหภูมิ
อืม
ที่มันชัดเจนแบบไหนอ่ะเลือกใช้แบบนั้น
อ๋อ
ใช่อย่างถ้าเป็นหาคนเนี่ยเราจะใช้ตัวเนี้ยทิ้ง คือถ้าสมมุติร้อนเนี่ยจะแดงชัดเจนเลย
อ่า อ่า
ถ้าแบบไปตรวจพวกอุณหภูมิความร้อนพวกแผงโซลาร์เซลล์เราก็อาจจะใช้พวกนี้
อันนี้ได้ทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันปะ
ใช่ได้ทั้งกลางคืนและกลางวัน
ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยเวลามันปักอ่ะมันจะปักที่ตรงนี้หรือที่ตัวโดรนนะที่ตัวโดรนปะ
ที่ตัวโดรนครับ
อ๋อก็คือปักลงไปตรงๆถูกไหม
ใช่ครับ
โอเค